เบคอนนี่แกกำลังเริ่มต้นเหมือนฉันเหรอหนุ่มโปเหมือนกันใช่ไหม ตอบมา เข้ามาเถอะเริ่มคิดว่าได้แล้วทุกคน ก็เรือแล้วคน อันนี้ ก็มีเกม ไอเมเอ็นเจกันอีกเช่นเคยนะคน เดี๋ยว ผมขออนุญาตแปรงฟันแป๊บหนึ่งทุกคน เออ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  ก่อนก่อนจะแปรงฟันเสร็จอ่ะเออก่อนก่อนก่อนไปบ้วนปากอ่ะ ผมมีคูไม่แยกทุกคนคือคูนี้ เออคูนี้คูนี้ เดี๋ยวแถวด้วยนะคน นี่ ได้มาเกือบหนึ่งพันเต็มเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะรอตู้นี้ดีไหมอีกห้านาทีอ่ะ ตู้นี้น่าจะไม่ดีหรอกแอนอัปเดตใหม่มาเยอะแยะผมไม่เล่นเลยทุกคน ตัวเดิมๆนะทุกคนส่วนเป็นบ้าผมก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยดูดิเวลศูนย์นะอืมไม่รู้คนเลยอ่ะไม่รู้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  แบบแบบแบบ เฮ้ กลับมาแล้วทุกคนโอเคนะคนซึ่งอ่ะเปิดคลิปตามเคยนะทุกคนก็ไม่ได้คุยตั้งนานแล้วตั้งห้าวันเนี่ยลงเสร็จก็น่าจะหกเจ็ดวันเลยมั้งมาทุกคน เปิดคลิปมาเราขอสุ่มอุ้ยเหลือหนึ่งนาที อุ้ยขนาดไปสุ่มมาเนี่ย เอออยากเติม battle pass ทุกคนเอาไงดีอ่ะผมควรเติมไหม ผมบอกว่า ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี ฉายฟรีโอ้ไม่นะไม่นุกแล้วผมอยากผมเติมเลยไม่ได้เลยแต่ผมอยากเติมมากเลย คือมัน trade ยังไงอ่ะมัน trade ต้อง ต้องต้องเวลเท่าไหร่อ่ะผมลืมอ๋อนี่ไง trade ต้องเวล สี่สิบ ไอ ดี หลักผมเวลประมาณสามสิบกว่าแฮะ เออเออได้ได้ได้แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะทุกคนอันนี้มันคือ quest ของ My Hero Academia ใช่ไหม อ่ะรับ quest you already accept อ่ามันจะขึ้นในนี้ปะ เออเออในนี้อ๋อให้ค่าวิเลจสองพันห้าคน <coughs> แสดงว่ามีไออันใหม่ใช่ไหม story ด่านใหม่ใช่ไหมไหน อ๋อ Hero City โอ้โห คือไม่ได้เล่นนานมาก เล่นแต่ไอดีอื่นเนาะอ่าและอันนี้คือไม่มีเลย แล้วเรามีเงินอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปซื้อ ซื้อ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 อะไรดี เฮ้ยดาวมีดาวเยอะแฮะผมอยากอยากเก็บอยากเก็บเงินซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยละกันเดี๋ยวค่อยรอค่อยค่อย รอรอสุ่มก่อนรอสุ่มก่อนตอนนี้เลยเกียร์ที่เอ่ย เลยประมาณยี่สิบกว่านาทีแฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เรา รอประมาณสามสิบวิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนซึ่งตอนนี้ก็อูริวเข้าตู้นะฮะ ไม่รีรอไม่รอช้าเลยนะทุกคนสุ่มเลยเพราะเราตอนนี้คือไม่มีตัวอะไรเล่นดีๆเลยจริงๆเราค่อยเก็บซื้อก็เก็บไม่ได้ขี้เกียจเนาะเออ Legendary เมื่อกี้ก็ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเฮ้ต้องลองเอาไปเล่นดูละเอออีกสิบรอบไป ปึ๊บ อ๋อ ตัวนี้เราได้ God Speed ด้วยนี่ใช่ไหม เออ เพิ่งเห็น mythic ออกปะ อ่ะ ไม่ออก ไหนลองรับ quest ดิ ได้มาอีกหนึ่งร้อย ไม่มีแล้วเหรอ อันนี้ให้เล่นได้อะไรก็ได้ถึงด่านสี่สิบ อันนี้ถึงยี่สิบห้า อันนี้ค่าหนึ่งหมื่น อันนี้สอง challenge อันนี้ค่าสองหมื่น แสดงว่า challenge นี่ คือต้อง อ๋อ อันนั้น เดี๋ยวเราเล่น ด่านมารีนฟอร์ดแล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวเราไปเล่นไอ้นั่น เอาเพชร คลิปนี้จะสุ่มทั้งนั้นเท่านั้น สุ่มเอาตัว mythic เท่านั้น ไม่รู้ออกหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวต้องไปฟาร์ม เอาเพลชเอาเพลชกัน Daily Quest Daily Daily Infinite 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 รอบเดียวพอ มา มาแล้วทุกคน โอ้ แล้วทำไมตัวผมเป็นงี้เนี่ย โอ้ my god โอ้ อวตารผมก็ปกตินะทุกคน อวตารผมก็ปกตินะ <laughs> What the fuck ยังไงกันแน่นี่ ฮะ โอ้โห และ โอ้โห ไม่โหลดด้วย วางก่อนแล้วกัน ชิบหายแล้ว อ่ะ สองตัวก่อน แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ลองแพนมาร์ก แต่ว่าไม่น่าใช่ตอนนี้ คือเอา เอาตรงป่ะทุกคนในห้าวันนี้ผมไม่ ผมไม่รู้เลยว่าผมจะเอาคอนเทนต์อะไรดีอะ เออ คือคอนเทนต์มัน มัน มันไปหมดแล้วอะ ผมไม่รู้ว่า คือผมพยายามลงคลิปนะทุกคน เออ แล้วก็มัน ผมอัดคลิปนั่นแหละ เกือบทุกวันเลย เออ แล้วมันก็ มัน มันไม่ perfect อะ เออ ผมก็พยายามลบคลิปนะ แล้วบางคลิปผมก็ไม่ ไม่ เออ มันก็ไม่ perfect อยู่ดีแหละ เออ ผมก็เลยไม่ได้ สนใจอะไรเนาะ เออ นั่นแหละ ก็เลยไม่รู้คลิปนี้จะ perfect หรือเปล่านะ แล้วตัวผมจะไหวไหมเนี่ย หลุดกันหมดแล้ว เอ้ย หลุดกันหมดแล้ว เอ้ย หลุดกันหมดแล้ว เฮ้ย หลุดกันหมดแล้ว หลุดกันหมดแล้ว หลุดกันไปหมดแล้ว อย่านะ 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 ผมเว็บที่เจ็ดเองไอ้เหี้ย เหลือห้าพันแล้วเหรอ เฮ้ยมันไวไปไหมอ่ะ ผมยังไม่รอดเลยอ่ะ มันขยันกันจังวะ โอ้โห แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย เออแต่ผมแนะนำนะทุกคนให้ทุกคนมี Legendary ตัวนี้นะ ผมว่ามัน damage แรงมากเลยอะ เออ แล้วมันเป็นตีเป็นทรงกลวยด้วยวะ ถ้าจะไม่ผิดไม่ได้เล่นนานละ ผมไม่ได้ลงคลิป Anime Adventure กี่ กี่วันเนี่ย ฮะ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ ไหนเซเซเซ โอ้ย ลืมอัพ อัพก่อน ดูเหมือนจะไม่ได้ลงมาเจ็ดวันนะ เออ ส่วนพวกนูทูโปสาม week ไอ้กด buff ไปเลย มันคือ buff แล้วทุกคน เออ ตั้งแต่คลิปก่อนนั้นแล้วผม ไม่ได้อ่านเลยอ่ะ มันคือ buff แล้ว buff ตีไวเหรอ ไม่รู้แฮะ สรุปมันคือ buff อะไรอ่ะ ผมอ่านอยู่นะ เคยบอกอยู่นะ buff อะไรอะ buff อะไร buff อะไรจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ แล้วนี่อัปตันอัปตันหกร้อยสามจุดหกวิ <coughs> เราสามารถเช็คตรงนี้ได้นะทุกคนเผื่อคนไม่รู้ว่าตัวไหนดีนะทุกคนนี่ เอ้ย <laughs> นี่นี่นี่เช็คตรงนี้คือถ้าคนสุ่มเยอะแบบแบบแบบเต็มแชทเลยเออแสดงว่าเราควรสุ่มแต่ถ้ามันไม่สุ่มกันอย่างเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยมีแค่สามคนเนี่ยเนี่ย คือแบบได้ของดีแค่สามคนเนี่ยเอออะไรเงี้ยคือของมันไม่ดีเออมันแบบมันตัวกากอะไรเงี้ยคือไอดีหลักผมก็เล่นมาแล้วเร็วตัวกาก เออ เออแต่ถ้าผมพอบอกผิดก็ขอโทษด้วยนะแต่แต่มันก็กากจริงแหละดูคนสุ่มก็รู้ละใช่ไหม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  ไอชิบหาย ไอ้เหี้ยสามหมื่นสี่ โอ้ my god ไม่น่ารอดนะทุกคน ผมว่าน่าจะแพ้แฮะอย่านะลูกแพ้ง่ายเกินไปไม่เอา ไม่เอา ไม่มัน ไม่มันเลยไม่มันเลยมันไม่มันมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วแพ้ง่ายไปไหม เฮ้ย ไอดีกูกากขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ผมกากขนาดนั้นเลยเหรอหรือผม <laughs> เว็บยี่สิบ กูทำได้ไงเนี่ย จางปะเนี่ย <laughs> สุ่มสิบรอบเลยเอาไปไป อ่ะ เอาไหม เมื่อกี้ออกนิมเบิลปะแต่ว่ากากคือดีแล้วไม่กราฟิกผมเป็นอย่างเงี้ยคอมผมกากเหรอไม่น่ากากนะ แล้วไม่ตัวละครผมเป็นอย่างงี้เนี่ยผู้ผู้พัฒนาเกมฮัลโหลโอ้ my god คลิปนี้ ไวหน่อยนะทุกคนเพราะว่า <laughs> ไม่ว่างจริงๆทุกคนผมไม่ว่างผมไม่ว่างผมไม่ว่าง ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผม คลิปต่อแน่เออคลิปต่อไว้แน่มา ไว้เจอกันนะจ๊ะ